เฮ้ย อืม โอ้โหเรียบร้อยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมผม TAPLAYGAME นะครับผมและวันนี้เนี่ยเราอยู่ใน PB Server เอ เอ็ม แซด นั่นเองนะโอ้โหเปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรโลโก้นะเออก็น่าจะโลโก้แหละแบบต้อนรับฮาโลวีนนะรู้สึกได้รู้สึกว่าน่าจะต้อนรับฮาโลวีนหรือไม่ก็เปลี่ยนโลโก้ใหม่โอเคมาดูกันนะครับผมว่าเขาต้อนรับฮาโลวีนหรือเปล่าแต่ที่ผมสังเกตได้เลยนะผมมีตัวละครที่เรียกได้ว่า นี่ครับ ตัวละครแม่นาคปะเนี่ย ยังแม่งใช่เลยโอ้ใช่เลยมันไม่ใช่แม่นาคมันเป็นตัวละครผีผีไม่รู้เป็นผีไทยหรือเปล่านี่น่าจะผีไทยแหละทรงเหมือนใช่อะนี่ครับผมโอ้โหก็มีตัวละครเยอะแยะนะครับก็เป็นอันนี้ให้ดูเฉพาะว่ามันเป็นแบบยังไงล่ะต้อนรับฮาโลวีนเนาะแล้วก็มีไอเทมหลายอย่างมากเลยนะต้องบอกไว้ก่อนนะผมว่าตัวห้าดาวอินทนินเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยบอกไว้ก่อนนะผมว่าไม่ใช่ผมเล่นนะผมคืออันนี้ผมยืมมาอัดคลิปนั่นเองนะผมยืมมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไปเล่นนะผมวันนี้ก็จะไม่ได้มาเกรียนอะไรแต่วันนี้ก็จะมาเล่นแบบธรรมดาธรรมดาจริงๆก็ไม่ได้ธรรมดาหรอกคือ ผมเล่นโหดอ่ะมันจะบอกว่าธรรมดาได้ไงอ่ะเข้าไปลุยกันดีกว่านะครับผมได้เวลาเริ่มลุยเริ่มยิงกันจัดไปครับผม บัวบัวบัวสับสนนะครับ ก็อย่าลืมเอ้ยไอ้เหี้ยกูแย่งยาเพื่อนเรียบร้อย บอกว่าเพื่อนจะให้อภัยกู อืมซอมบี้ทองผมว่าซอมบี้สีเนี่ย ดั้งเดิมมันเนี่ยเป็นอะไรที่สวยสุดแล้วนะ โอ้ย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 ลั่นชิบหายโอ้โห จะหาที่ใส่กระสุนแบบเนียนๆซะหน่อย
Double kill. Triple kill.
อือหือ คุมตอนนี้ก็กำลังคุมเชิง จ้าเอ๋เรียบร้อยแตก ไหนวะ ไม่เอานะตัวกระพงตัวกระพริบเนี่ยไม่เอานะไม่เอานะโอเค เรียบร้อย จ้าเอ๋แตกเรียบร้อย เฮ้ยอืมเกือบแล้วเกือบแล้วปั๊มยาก่อน แป๊บนึงหาที่เนียนๆเมื่อกี้ไปปั๊มแม่งหน้าบ้านมาเลยอ่ะ ลองเอาซองแจกมาเล่นดิ ซองแจก มีซองแจกด้วยเหรอโอ้ได้เลยเขาไม่ได้หมายถึงเราหรอกแต่แบบ ลองเล่นซองควงบ้างดีกว่าครับ เพราะว่าซองซอมบี้มันออกลงเยอะเกินไปละ ซองควงบ้างซองควงบ้าง อุ้ยเหี้ย แตกครับผม ทำไมปืนไวหรอปืนไวเหรอครับ ปืนไวเหรอ เฮ้ย อืม โอ้โหเรียบร้อยยืนไม่ใช่ยืนดิวิ่งคิวแบบสบาย แล้วก็ยืนยิงแบบ ไม่มองอะไรเลยนะจ๊ะอืมเรียบร้อยโอ้โห มีเสียงแอคโคด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยก็หนุกดีครับจัดปะ อืมโดนยิงให้เรียบ อืม โอ้โหแตกกู โอ้เป็นไงพี่ น้ำยาก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยสุนหมดอีกแล้ว อืม อืมยิงไม่โดนด้วยเมื่อกี้ พลาดไปด้วยนะครับ แต่ครับผม ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับผม ไหนฮะโอ้โหเยอะเหลือเกินวะ จะตายนะเอ้ยมันเจ็บแล้วนะตัวนึงอ่ะ โอ้โหแล้วมันไม่เลือกยิงใครมันยิงกูด้วยนะ แตกเรา แตกเข้าไปครับเฮ้ย โอ้โหเม็ดเดียวยังไม่ตายเมื่อกี้ เรียบร้อย อืม อ๋อแม่งครบร้อยแล้วนี่เอง
Double kill.
เจ็บคิวโอ้โหโอ้โหโอ้โหปืนไหวโอ้ย หน้ากากเด้งเอ้ยหน้ากากเบเล่เด้ง เป็นไปได้อยากให้แตกเลยนะได้ไหม อืมผมยิงทีไรส่วนใหญ่แม่งลูกซองผมมันแบบ มันจะยิงเด้งตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก headgear ธรรมดา หรือหัว แบบว่า ทุกอย่างอะ <laughs> ยิงเด้งหมดเลย ส่วนใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่นะ ถ้ายิงเข้าหัวแตกน่าจะเป็นลูกฟก โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ยหัวแตก ปับมาสิครับมาสิครับ มาสิครับพี่ อุ้ย เจ็บหลังอะดิเจ็บหลังอะดิอ่ะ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 อย่าอย่า อ่ะเรียบร้อยโอ้ ปีนว่ะ เรียบร้อยหนึ่งถ้ามีมาเหลาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ เจนนิน นี่ชื่อร้านกาแฟปะ <laughs> เฮ้ยชิบหายแล้ว เพื่อนผมมันตั้งนี่มันมันเคยบอกไว้ว่ามันหมายถึงขนมขนมนะ โอ้ยไม่แตกแต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของมันไม่เล่นเนี่ยมันโหดกับผมนะบอกเลย เบาพี่เบาเบาได้เบานะพี่นะ จ้าเอ๋จ้า มันมีกี่ตัวไอ้เบเล่ฟ้าเนี่ยนะบางทีก็งงเว้ย <laughs> แถวบ้านผมมี อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้ แต่มันบอกกับผมไว้นะว่ามันเป็นแบบชื่อขนมไทยนะครับเป็นขนมที่หากินยาก แล้วก็เลยมาตั้งก็ไม่รู้มันหิวหรือไงก็ไม่รู้นะอืม มันน่าจะหิวนะตอนตั้ง เฮ้ยส่วนหมดไอ้ชิบหาย ลืมไปซอมบี้ ตั้งเดิมมีแค่สิบสองนัดนะเฮ้ยใจเย็นสิจ๊ะใจเย็นสิจ๊ะ อืม อ่ะ อุ้ยแตกเลยกระสุนแม่งเข้าหัวแบบแตกง่ายๆ อุ้ยหัวแตกอีกแล้ว จ้าเอ จ้าเอ แตก ยังไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้เดี๋ยวก่อนนะสุดแม่งหมดไววะ <laughs> มันไม่เหมือนพวกซอมบี้ไอเว้ย โอ้โหกูหลับเลยแต่ยิงให้โดนก็ ไม่ค่อยโดนเนี่ยลนมาก อืมบังทำไมวะ ทำไมต้องบังอ่ะโหล ทำไมไม่ตายกูถามงี้ดีกว่าทำไมไม่ตายวะ ดอกเมื่อกี้แต่ผมก็ไม่ได้อยากจะว่าทีมตัวเองอ่ะ ทีมกูไม่ดันเลยอ่ะ ไม่ออกมาเลยอ่ะ เพื่อนออกมาหน่อยเร็วมาเล่นลำบากเนี่ย จริงๆ อ๋อเอาเอาเอานั่นแตก อะไรอ่ะทำไมหน้ากากกูแตกอย่างเดียวเลยวะ หน้ากากผมแตกอย่างเดียวเลย แย่เนาะ อะไรวะ อ๋อคนเขาทะเลาะกันเคเคเคกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว อือหือ โบะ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  อืมหลับไป โบะโบะเรียบร้อย โอ้โห หัวแตกเป็นการแตกที่แบบ โคตรจะงอนโอ้ทีมเราสู้ๆครับ เอาเว้ยอ่ะกูจะอยู่เป็นกำลังใจให้ คนในทีมอ่ะสู้ๆอ่ะ นายสู้เราก็สู้อ่ะ ถ้านายไม่สู้เราก็ หมดหนทางที่จะสู้ต่อนะ แต่ถามว่าเอาจริงๆหัวร้อนไหมกูเริ่มหัวร้อนมากแล้วตอนนี้ มันออกไม่ได้อ่ะไม่ใช่เลยหรอกเว้ยมันหงุดหงิดอ่ะมันเนี่ยมันอยู่แต่ในบ้านอ่ะมันไม่ได้อ่ะ โอ้โห โอ้โห เยอะจริงๆเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งออกห้องไปอย่างไวครับโอ้โห นี่ออกห้องนี่กลัวสกอร์เสียใช่ไหม มันไม่เจ้าน่ะไม่ใช่ลูกผู้ชายเพราะต้องดูอย่างกูนี่มันไงชิบหายแม่งโดน เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากจะพูดอย่างนี้นะเหมือนกูเล่นคนเดียวมาตั้งนานอ่ะโอ้จบเลย
All right, let's move out.
โอเค มาต่อกันเลยเพื่อน ปิ้ว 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 ปิ้วเรียบร้อยกว่าจะยิงโดนใช้เวลาไปประมาณ ครึ่งวันกันเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่ตายหรอชิบหายแล้วกูตายนะอย่างเงี้ยกูตายนะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยใจเย็น ผมว่ามันไม่น่าจะยิงเราหรอก โอเค เมื่อกี้ผมเช็คเสียงนะว่าเออเสียงโอ้ โอ้โหเอ้ยมันรอตรงนี้ อืมกูยืนรอนานมาก ดูความตั้งใจอะครับ
Double
ขอร้องอย่าเล่นแบบนี้ พี่ตกใจ ผมก็มีหัวใจนะแบบนี้มันเล่นอะไรทำให้ผมเอ้า เออดีละ อะไรหรออะไรหรอถือ Barrett แล้วนะผมถือ Barrett แล้วนะ ผมไม่ได้ถือ snipe แบบงองแงงแล้วนะเออถือถือ snipe เทพแล้วอ่ะ คนมันก็เลยเทพตามโอ้โหดงตีน อืม เฮ้ยชิบหาย อะไรอะไรหรออะไรหรอทำอะไรหรอ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ยอันนี้พลาดเองครับ แม่งกะจังหวะผิด ถ้ากะจังหวะไม่ผิดนี่ก็คงจะแบบ
Red team
มีร้องโปบ้างแหละอืม
Headshot.
Headshot อืมอันนี้เล่นห้อง Headhunter นะครับ
Chain headshot.
ไม่ได้เล่นห้อง Headhunter ของเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม แซด นานคิดถึงมากขอหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม เฮ้ยกูแตก ไม่แตกว่ะอุ้ยมันจะแตกได้ไงคนมันโหดขนาดนี้ วู้ฮู้ ยิงตั้งนานดู นี่แหละกูน่าจะแตกของจริงอุ้ยเฮียดีนะหน้ากากผมเด้งโอ้โหดีใจชิบหายโอ้น้ำตาจีไหลครับโอ้โห หน้ากากกูเด้ง กูเล่นมาตั้งนานหน้ากากกูเพิ่งเด้งส่วนใหญ่กูแตกอย่างเดียวนะ ผมไม่ค่อยอยากจะเล็งว่ะ ผมไม่ได้ใส่ฉายาปืนกลมาเล่นด้วยแหละ คิดส่วนใหญ่เขาเล่นใส่ลั่นกันใช่ไหมล่ะโอ้หน้ากากเด้งไอ้สัตว์กูเห็นเลยไม่เป็นไรให้อภัย ชินเฮชา ว้าว ชินเฮชาโอ้แฟลช อย่าเล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้นี่เอาแป้งมาทาหน้ากูยังจะดีสักกว่านะมันขาวเกินไปโอ้โหแตกเลย เอส ซี นี่ไม่จริงๆวะ <laughs> ยอมเลย โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราก็ด้วยนะผมและใครที่อยากเล่น PB Server เอ เอ็ม แซด นะครับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมโอเคบ๊ายบาย